คุณนะยิ่งพูดผมก็ยิ่งงงตัวคุณเองเนี่ยนะคนระดับบนๆพวกนั้นนะสามารถทำให้เมืองจิ๋วหงถล่มได้ในพริบตาเลยแต่คุณนะเป็นแค่ครูของโรงเรียนซานจงเองนะ ใจเย็นๆก่อนเมื่อสิ้นสุดคำพูดของชูหยุนชูหยุนนั้นก็ได้ใช้นิ้วจิ้มไปที่โต๊ะที่พวกเขากำลังนั่งเบาๆแต่เพียงเท่านั้นก็สามารถทำให้โต๊ะพังแบบไม่เหลือชิ้นดี ดูให้ดีนี่ต่างหากล่ะคือไพ่ใบสุดท้ายของฉันน่ะ ถึงโต๊ะจะพังไปนั้นแต่สิ่งของที่อยู่บนโต๊ะก็ยังลอยอยู่บนอากาศโอ้โอ้ คุณมีวรยุทธ์นี่เองมิน่าล่ะถึงได้รู้จักกับหลัวเฉิงเฟิง ฮะฝีมือระดับนี้ต่อให้เป็นหลัวเฉิงเฟิงก็คงจะทำไม่ได้ อ๋อโอเค ฉันได้เห็นแล้วล่ะพวกเราน่ะตกลงยอมร่วมมือกับคุณ เอาละในเมื่อเป็นแบบนี้ถ้าอย่างนั้นสรุปแล้วนะแล้วพวกคุณก็ปล่อยวางทุกอย่างได้เลยถ้าเจอปัญหาอะไรแค่มาหาผมก็พอแล้วก็ไม่ต้องคิดที่จะทำอะไรเพื่อผมตอนนี้ด้วย ฉันมีเรื่องอยากจะรู้ค่ะ ครูชูความสามารถระดับคุณทำไมถึงมาอยู่ในเมืองจิวหงเมืองใหญ่ๆอย่างเมืองหลวงสิถึงจะเหมาะกับคนฝีมือระดับคุณน่ะ งานวิจัยชุดนั้นของหัวเซิงกรุ๊ปบรรลุถึงเป้าหมายบางอย่างได้และนั่นแหละก็คือจุดประสงค์ของผมไม่เหมือนกับพวกคุณหรอก ครูชูคุณแม่งโคตรจะโคตรของโคตรเก่งเลยครับผมน่ะอยากเป็นลูกศิษย์ของคุณจริงๆ อยากจะทำได้อย่างคุณต่อไปผมจะได้ไม่ต้องกลัวใครอีก เอาเป็นว่าฉันไปละ สิ่งที่เราต้องทนกันมาคงใกล้จะสิ้นสุดแล้วสินะ จริงเทียน เราจะทวงทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเรากลับคืนมา แต่กลับมาที่โรงเรียนซานจงณห้องผอ. ครั้งนี้คะแนนสอบของห้องสิบแปดทะยานขึ้นมามากจะได้อยู่อันดับที่ห้าของโรงเรียนสูงกว่าห้องสิบเจ็ดไปไกลเลยอะเอ๊ะ ครูว่านหวังว่าคุณจะรักษาคำพูดนะครับมมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันน่ะ เฮ้อ เรื่องต่อจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของซินหลาน ถ้าแค่จัดการคนคนเดียวยังทำไม่ได้เธอก็ไม่ควรจะอยู่ในโรงเรียนอีกต่อไป ภาพตัดกลับมาในห้องเรียนห้องสิบแปด ลำบากมากเลยสินะพวกเด็กๆพวกเธอทำได้ดีมาก อย่างนี้ก็คงจะถึงเวลาพาพวกเขาไปเล่นสนุกแล้ว เอาล่ะทุกคนคะแนนสอบคราวนี้ผลออกมาก้าวหน้าอย่างชัดเจนดังนั้นครูเลยตัดสินใจว่าจะจัดปิกนิกในวันสุดสัปดาห์นี้ เย้ ครูชูยอดเยี่ยมที่สุดเลย <laughs> ฉันไม่ได้นอนหลับดีๆมาเป็นเดือนก็เพื่อวันนี้นี่แหละ โอ้โห ที่แท้ก็แกล้งหลับกันเฉยๆนี่หว่า ภาพตัดกลับมาที่วันหยุดสุดสัปดาห์ เอาล่ะมารวมกันตรงนี้ครูจะนับว่ามาคบกันหรือยัง แล้วทำไมเหมือนจะมีเพิ่มมาอีกตั้งสองคนละเนี่ย ฮ่าฮ่าครูชูครับนี่แฟนของผมเองหลิงเคอครูคงจะไม่ถือนะครับ <laughs> ซินหมาลูกชายของหมาหมิง เออสสวัสดีค่ะครูชู ยินดีต้อนรับจ้าสวัสดีนะ แล้วที่เพิ่มมาอีกคนนั่นเป็นแฟนของใครกันแล้วเนี่ย นี่แฟนผมเองครับโจชิงชิง ชิงชิงนี่คือครูชูที่ฉันพูดถึงบ่อยๆยังไงล่ะ หมาลู่หมิง เฮ้อ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดสินะ ครอบครัวของหมาลู่หมิงนั้นทำธุรกิจรื้อถอนถึงแม้จะมีเงินแต่ก็ไม่ค่อยมีหน้ามีตาเท่าไหร่โจชิงชิงกลับได้ใจเขาไปอย่างนั้นแหละแต่เธอก็ตั้งใจมาหลอกมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่รวมถึงทรัพย์สมบัติด้วย สวัสดีค่ะครูชูสวัสดีนะคะทุกคน ไม่คิดเลยว่าพวกลูกคนรวยจะเยอะขนาดนี้แถมหมาลู่หมิงเนี่ยก็คงจะจนที่สุดแล้วด้วย ถ้าเราไม่ได้เป็นแฟนหมาซินก็ดีสิ เอาละเอาละในเมื่อทุกคนมากันครบแล้วก็ขึ้นรถได้เลย ปิกนิกในครั้งนี้คงจะไม่ลื่นเริงแล้วล่ะส่วนเด็กที่ชื่อว่าหลิงเคอช่างน่าสนใจจริงๆ เพียงเวลาไม่นานรถบัสก็ได้มาถึงที่ปิกนิก เอาล่ะเด็กๆเรามาถึงที่แล้วลงรถได้ โอ้ยผมเกือบตายแล้วนะเนี่ยรถคันนี้เป็นรถขนหมูมาก่อนหรือยังไงเหม็นโคตรๆเลย แหมดูออกซะแล้วเหรอก็รถคันนี้น่ะมันถูกที่สุดแล้วนี่นา อะไรนะแหวะ โอ้โห รถแพงๆเยอะจังเลยนะที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือหวังวิลล่าส่วนทางนั้นก็คือว่านเทียนอินเตอร์เนชั่นแนล สร้างขึ้นมาพร้อมกันนะครับ แถมตรงนี้ก็ยังมีวิวสวยขึ้นชื่อคนมีเงินจากเมืองอื่นๆก็มาที่นี่กันทั้งนั้นแหละครับ ทันใดนั้นก็ได้เกิดบางอย่างขึ้น เหลวไหลน่ะแกหมายความว่ายังไงกันฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะมาถึงเนี่ยก็มีเรื่องกันเลยอย่างนั้นเหรอ ทุกคนในห้องได้ห้องดีๆกันทั้งนั้นมีแค่ฉันคนเดียวที่ได้ชั้นรองแบบนี้มันคืออะไรกัน แกน่ะดูถูกฉันอย่างนั้นเหรอ โทษที แต่ห้องดีๆน่ะมีเจ้าของหมดแล้วถ้าแกไม่พอใจแล้วก็แกก็ไปจองเอาห้องเองสิ บ้านแกเองก็มีเงินนี่ไปจองห้องสวีทเองเลยสิไปสิไปตามสบายเลย เออได้ชิงชิงเราไปกันเถอะ เอ๊ะเอ๊ะเราเราอย่างนั้นเหรอ นี่เธอทำแบบนี้น่ะมันมากเกินไปหรือเปล่า